สวัสดีครับพี่เพื่อน FC ทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ซ่อมจักรเย็บผ้า Channel ครับผม วันนี้มี FC สอบถามเข้ามาว่านะครับ วิธีเปลี่ยน ตัวนี้นะครับ ฐานจับใบมีดบน5เส้นนะครับ พอเวลาเรา ตั้งใบมีดใช่ไหมครับ ปรับตะเข็บ เนี่ยมันขยับได้ตัวนี้ เนี่ยฐานตัวนี้มันขยับได้ พอเราขยับไปแล้วใช่ไหมขยับข้างบนแล้ว เราก็ขยับข้างล่างทีนี้ไม่รู้ FC เข้าไปทำยังไงมันหักนะครับ ขยับนี้ต้องปรับข้างล่างด้วยนะเวลาปรับตะเข็บ ใบมีดบนใบมีดด้านใบมีดด้านล่าง เอาให้มันชิดกันให้มันหนีบกัน ทีนี้ผมจะมาเปลี่ยนฐานตัวนี้นะครับ ฐานใบมีดบนตัวนี้ พอดีมี FC ถามมา ฐานใบมีดตัวนี้ก็ราคาประมาณ 200 หรือว่า 200 กว่าบาทเนี่ย ฐานตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น ใบมีดของใบมีดบนของจักรโพ้ง ถ้าเราถอดตัวนี้ออกก็เอาใบมีดตัวนี้ออกได้นะน็อตตัวนี้ <coughs> ทีนี้จะเปลี่ยนฐานตัวนี้ คือ FC บางท่านก็ส่งมา ตัวนี้มีปัญหาตัวนี้ข้างในเนี่ย มันหักมันขาด ที่ FC ส่งมาให้ผมดู ตัวนี้ เพื่อนๆจะปรับตะเข็บอะไรก็ เบาๆระวังด้วยนะครับ เพราะว่าตัวนี้มัน สามารถหักได้ตัว จับเอาไว้หมุนน็อตเข้าไปยึดนะครับ ทำความสะอาดก่อน อะไรพูดสิครับ
แมลง ปรับแมลง
ทีนี้เพื่อนๆระวังนะครับว่ามันแตกนะครับ มี FC ส่งมาให้ผมดูว่าตัวนี้มันแตก มันแตกก็คือมัน จะขันน็อตไม่ได้น็อตจะหลวมไปเลยถ้าขันเข้าไป เพราะว่าตัวนี้จะเป็นตัวยึดน็อตมีไว้ นี่นะครับ ตัวนี้ เวลาเราขันน็อตเข้าไปก็ จะอยู่ในตัวนี้ ตัวนี้จะขยับได้ข้างใน ซึ่งวิธีการเปลี่ยนก็ไม่ยากนะครับ ทำที่ผมทำตอนนี้เนี่ยฐานใบมีดบน ตัวนี้มันสำคัญนะตัวนี้ เอา มันจะมีเห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ช่วงยาวกว่าตัวนี้ช่วงแคบ เอาช่วงยาวเข้าไปก่อนนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็หายากด้วยนะครับ ตัวนี้ตัวที่ผมเอาออกมาเมื่อกี้หายากมากที่ FC ถามกันเข้ามา ถามเข้ามาให้ผมหาให้ ทีก็มีฝุ่นไปเข้าไปติดตรงนี้ก็ออก เวลาเราขยับปรับตะเข็บจะได้ง่ายๆ แล้วก็กดเข้าไป ไม่รู้ว่ามันตรงหรือเปล่า ถ้ามันไม่ตรงรูตัวข้างในมันจะหลวมๆแบบนี้ ตรงอยู่
พูด
จากนั้นก็มาปรับใบมีดด้านล่างก่อนนะครับ เวลาใส่เข้าไปแล้ว กดใบมีดเข้าไปแบบนี้ ให้มันเข้าไปสุดก่อน แล้วก็หมุนฐานใบมีดลงมาแบบนี้ หมุนฐานใบมีดลงมา ขันน็อตตัวนี้เข้าไป ตัวนี้จะตะเข็บเนี่ย เวลาเราเย็บตะเข็บเล็กสุดนะตัวนี้ ถ้าเราปรับให้ใบมีดด้านล่างมาสุดตรงนี้ อยากให้มันพอดีก็ต้องขยับใบมีดบนออกอีก แล้วแต่งานพี่ๆนะครับ ว่างานพี่ต้องการตะเข็บใหญ่ตะเข็บเล็กเนี่ย
ตะเข็บ ตะเข็บใหญ่เอาแค่ไหน
ตะเข็บใหญ่ก็แล้วแต่เนี่ยขยับออกมานี่ก็ใหญ่สุดแล้วเนี่ย ถ้าใหญ่เกินไป ใบมีดก็จะไม่คมเวลาโพ้งเข้าไปแล้ว เศษผ้าก็จะม้วนเข้าไปข้างใน มันตะเข็บมันใหญ่เกิน ขนาดนี้พอนะครับ เพื่อนๆลงไปปรับดูเอาว่าอยากได้ใหญ่อยากได้เล็กขนาดไหน หมุนใบมีดลงมาแล้วก็ ปรับตัวนี้ อย่าลืมเวลาขันน็อตข้างล่างแล้ว อย่าลืมมาดันตัวนี้นะครับให้มันชิดให้มันหนีบกับใบมีดด้านบน ไม่ต้องแรงนะครับถ้าแรงเนี่ยจักรเราจะอืดเวลามัน ใบมีดมันหนีบเป็นเกินไปจะอืด เย็บไม่ไปหมุนหัวจักรไม่ไปนะครับ ต้องเบาๆแบบนี้หรือว่าใช้มือดึงแบบนี้ก็ได้ ใช้มือดึงเอางัดก่อนปุ๊บแบบนี้นะครับ เนี่ยก็ใช้มือดึงไว้นะครับ แล้วก็ขันน็อตล็อกไว้ จะเป็นแบบนี้ นี่มันหนีบกัน แต่ว่าลองโค้งดู วิธีเปลี่ยนก็ง่ายๆ แล้วก็วิธีเปลี่ยนใบมีดด้านล่างเนี่ยผมก็ ลงคลิปไว้แล้วนะครับ รบกวนพี่ๆเพื่อนๆเลื่อนดูได้เลยครับวิธีเปลี่ยนใบมีดจากโพ้ง5เส้นของผมอ่ะ ทั้งใบมีดบนใบมีดล่างผมทำคลิปไว้แล้วนะครับ ตะเข็บขนาดนี้ถือว่าใหญ่ ใหญ่นะครับ สำคัญตัวนี้นะครับตัวนี้ก็ต้องปรับด้วยนะครับเวลาเราปรับตะเข็บแล้วตัวนี้ก็ต้องปรับไปด้วยนะครับ ตัวกั้น นี่ กดผ้าตัวนี้ หนีบผ้าไม่ให้ผ้ามันดิ้น ถ้าเราปรับใหญ่ก็ต้องขยับตัวนี้ออกมาด้วย ตัวนี้ ก็ล็อกไว้ แต่ถ้าจะปรับเล็กอย่าลืมขันตัวนี้ก่อนเวลาปรับ อย่าให้ตะเข็บเล็กนะครับต้องหมุนตัวนี้ก่อนแล้วก็ดันมันเข้ามาก่อน ดันเข้ามาเสร็จแล้วค่อยมาปรับตะเข็บ เอา TP ออกก่อนก็ได้พี่ๆจะได้เห็น ขันน็อตเสร็จก็ต้อง กดเข้าไปใส่หัวใบมือเนี่ย กดใบมีดเข้าไป แล้วก็ล็อกไว้ ล็อกไว้ก่อนทีนึง แล้วก็หมุนใบมีดบนลงมา ขันน็อตตัวนี้อีกที ขยับตัวนี้เข้าไป เสร็จแล้วก็ล็อกไว้ ล็อกเสร็จก็มาปลดล็อกตัวนี้อีกที แล้วก็ดันตัวนี้ออกมาอีกทีให้มันหนีบ ใบมีดล่างกับบนจะได้หนีบกัน จะได้ตัดผ้า ถ้าไม่ดันออกมาเนี่ยอาจจะไม่ตัดผ้าถ้าไม่มีดไม่คมมันไม่ตัดเลย จากนั้นก็เอาฝาเข้า จากนั้นก็เอาตีนผีเข้า ตีนผีเข้าเสร็จ ก็อย่าลืมตัวนี้ ตัวที่เราขันตอนที่แรกเนี่ยขยับเข้าไปให้มันชิดใบมีดด้านบน แล้วก็ล็อกไว้ แค่นี้วิธีปรับตะเข็บง่ายๆครับหรือว่าวิธีเปลี่ยน ฐานใบมีดด้านบน ผมทำไว้2แบบเลยครับ ดูวิธีเปลี่ยนแล้วก็ปรับตะเข็บเป็นด้วย นี่ครับตะเข็บเล็กลง ฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับถ้าอยากได้อะไหล่จากเย็บจากโค้ง หรือว่าจากอะไหล่แบบไหนก็ลองคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม